ปิดตำนานรถเมล์สาย 43 หยุดวิ่ง ผู้โดยสารน้อยลง เหลือเงินส่งบริษัทแค่ 1 บาท Facebook Fanpage อปพร เขตบางบอน ของศูนย์วิทยุอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน เขตบางบอน โพสต์ข้อความระบุว่ารถเมล์สาย 43 ประกาศหยุดเดินรถตั้งแต่วันที่ 27 เมษายน 2564 เป็นต้นไป โดยให้เหตุผลว่าบริษัททนพิษเศรษฐกิจยุคโควิดไม่ไหว พนักงานของรถเมล์สาย 43 รายหนึ่ง ได้โพสต์ระบุว่าทางสาย 43 ได้ประกาศหยุดวิ่งแล้ว เนื่องจากจำนวนผู้โดยสารน้อยลงในช่วงโควิดทำให้ไม่คุ้มกับค่าใช้จ่ายต่างๆในการเดินรถ เมื่อหักค่าก๊าซและรายได้ของพนักงาน ก็เหลือเงินส่งบริษัทเพียงไม่กี่บาท จนล่าสุดเหลือส่งแค่ 1 บาทเท่านั้น